ที่แห้งแล้ง ไปที่ ต้นสัก ต้นสัก ต้นสะเดา สุดสวยงามตาข้าว แต่ไม่มีน้ำ สุดยอด สุดยอดเลย ความแล้ง ความแล้ง แห้งแล้งที่สุด หลังบ้านจันทรานะคะ สุดยอด ป่าไม้ป่าอ้อยแห้งแล้ง แห้งแล้งใบตายหมดแล้วค่ะ ฝนไม่ตก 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 ขี้เกียจเดินละ ตรงนี้ตายหมดเลย ไม่ออกรวงเลย ตรงนี้ตาย เกลี้ยง ไม่มีน้ำดึง ออกแล้วก็ไม่เป็นรวง ไม่เป็นดอกแล้ว ตายหมดแล้ว ข้าวตายหมดแล้ว ตายเยอะแยะเยอะแยะเลย ข้าวอยากงามแต่ข้าวตายหมดแล้ว ข้าวตายหมดแล้ว โอเคไหม น้ำในสระก็แห้งแล้งหมด ไม่มีน้ำในคลองเลย ค่ะ น้ำไม่มีข้าวตายหมด ช่วงนี้ข้าวตายหมดนะคะ สงสารไหมคะ ต้นไผ่ก็ยังตายนะคะ แล้งมากพิษณุโลกต้นไผ่ตาย ต้นไผ่ก็ยังตายหมดเลย ดูน่าสงสารไหม บ้านจันทราแล้งมากร้อนทุกวันนะคะ มันจันทรามาปลูกไว้นะเนี่ย มันจันทราปลูกไว้อยู่ไหนละโคนเขาอะ โคนเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย โคนต้นเขาอยู่ไหนแล้วนี่ ดูโคนมันก่อน ดูโคนมันก่อน อ๋อ อยู่ตรงนี้ โอ้โห <coughs> ขยับลงมาตรงนี้ไม่ได้ปลูกนะนี่ ลูกเขาหล่นลงมาเขาก็เกิดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะมาขุดนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาขุดไปทำขนมหวานกินนะคะ มันอะไรนะ มันม่วง มันม่วง จันทรามาปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ เป็นหัวได้ยังก็ไม่รู้นะคะ ถ้ามาปลูกไว้ สงสัยยังไม่ขึ้นหัว กำลังเป็นหัวน้อยๆ ถ้ามันขึ้นหัวมันจะแตก ดินจะแตก ยังไม่ขุดหรอกค่ะ ได้สองโคนสองเง่า โอเค ปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะคะ แต่อันนี้ลูกมันหล่นลงมา มันก็มาขึ้นตรงนี้อีก ไม่มีอะไรทำก็เซ็งๆนะคะนะ เซ็งๆก็เลยเดินมาดูหลังบ้านนะคะ แห้งแล้งข้าวตายหมดนะคะ ต้นไผ่ก็ตาย ต้นไผ่ก็ตาย หน่อไม้ก็ไม่ขึ้นนะคะ ตายหมดเลย ต้นไผ่ก็ตาย หน่อไม้ก็ไม่ขึ้น สุดยอดไหม เดินฝั่งทางนี้ดีกว่า ไม่มีเห็ดโคน ปกติเห็ดโคนออก ปีนี้มันแล้งไม่มีเห็ดโคน กอไผ่ตาย ใบเหี่ยวหมดเลย สระก็ไม่มีน้ำ เหลือนิดเดียว จกสระก็น้ำไม่ขึ้น น้ำอยู่ก้นเลย น้อยนาก็ยังเหี่ยวอะ ต้นส้มก็เหี่ยวไม่มีผล ต้นส้มก็เหี่ยวหมดนะคะ ดูสิ ใบเหี่ยวหมดเลย มันบ่งาม แห้งแล้ง แห้งแล้ง แห้งแล้งซะเหลือเกิน ไม่มีอะไรทำเดินเลาะสวนนะคะ มะกรูด มะกรูด หอมจังเลยมะกรูด ป่ากระชาย ป่ากระชาย กระชาย ครับ เดินเที่ยวเล่นคนเดียว เซ็งเซ็งเหงาเหงา รู้ไหม เซ็งเซ็งเหงาเหงาก็เดินเล่นสวนดีกว่า ไอ้ทองมึงวิ่งมาทำไมนี่ โอ้โหย น้อยหน่าก็ไม่งาม ไม่มีฝน ฮ่าฮ่า ปีนี้โคตรแล้งเลย น้อยหน่าก็บ่งามนะจ๊ะ เดินเล่นสวนคนเดียว รู้ไหม มะกรอ มะกรอ แก่แล้ว แก่แล้วครับ แก่แล้ว